สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังกำลังรับชมรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สถานีวิทยุเพื่อสันติสุขและการพัฒนา โดยกองบัญชาการกองทัพไทยด้วยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่เข้าติดตามและประชาสัมพันธ์การปฏิบัติภารกิจการช่วยเหลือประชาชน ของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 41 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และส่วนราชการอื่น ๆ ที่เร่งเข้าสำรวจ และให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยในเหตุการณ์โกดังเก็บประทัดระเบิดที่ตลาดมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเมื่อเวลา 23:30 น.ของวันที่ 29 กรกฎาคม 2566 ทำให้บ้านเรือนถูกแรงระเบิด สร้างความเสียหายรัศมีวงกว้างกว่า 500 เมตร และมีผู้เสียชีวิต 11 ราย มีผู้บาดเจ็บ 121 ราย โดยจังหวัดนราธิวาสได้จัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์หน้าสถานที่เกิดเหตุ จัดตั้งศูนย์พักพิง ณ สนามกีฬามูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส นอกจากนี้ยังได้เปิดโรงครัวพระราชทาน เพื่อให้ผู้ประสบภัยได้รับประทาน และหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 41 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดเจ้าหน้าที่ชุดบรรเทาสาธารณภัย พร้อมรถประปาสนาม และเครื่องจักรกล เข้าให้ความช่วยเหลือประชาชนครั้งนี้อีกด้วย ณ ตลาดมูโนะตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส นี่เป็นภารกิจของนักรบสีน้ำเงินในการลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ